And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in.
เอานะฮะก็ขอกล่าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ
The Slender
ครับผมไอ้เหี้ยมันจะพูดแทรกกูทำไมวะเนี่ยนะมันเป็น
to us from a lonely Now is your
เนื้อเรื่องของมันนะ ครับผมนะก็ที่ได้ลงไปนะครับผมนะมีคนหลายคนแม่งอยากรอดูกันเหลือเกินนะครับผมก็เป็นเกม Slender Man นะฮะ ก็ ไหนที่มันจะพูดแทรกกูทำไมวะเนี่ยนะ โอเค ผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมได้ยินเสียงเต็มสองรูหูเลยนะแม่งโคตร
Year 1702.
เสียงไม่โคตรหลอนนะผมขอเลี่ยงเสียงเลย
You and your young son live in a tiny hamlet
โอ้ยเอ้ยเกินไปเกินไปเอาประมาณนี้นะ ฮะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะฮะ
situated amidst lush forests, far away from civilization.
โอเคตอนนี้แม่งพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ นะ ความกลัวแม่งบังคับจิตใจ
Welcome home.
Welcome home and
Let's have a look around.
to
To do this, drag the screen
นะคือเกมนี้ผมไม่รู้เลยนะว่ามันให้ทำอะไรยังไงบ้างนะฮะคือ เล่นสดๆนะตอนนี้มันก็กำลังสอนเรานะให้เดินไปตรงนี้
into the green circle. Your son, a big fan of playing hide and seek, is at it once again.
ไอ้เหี้ยกูหลอนแล้ว อะ
Find him.
กูหลอนแล้ว
Green circles will help you in this task.
กูหลอนแล้วเสียงเด็กนะฮะ ตึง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 ไอ้เหี้ยเสียงเพลงนะฮะ เหี้ยเสียงเด็กอยู่ไหนวะ
Here's your son. To let him know that you found him,
นี่เหรอเด็กโอ้โหเหี้ยแม่งเด็กน่ากลัวกว่าผีอีกใช่ไหม
touch him.
น่า โอเคเราเจอเด็กแล้วแล้วให้ทำไงต่อวะ ไม่รู้นะฮะ ไอ้เหี้ยกูกระทืบเด็กแม่งได้ไหมเนี่ย ไม่ให้ทำอะไรต่อวะเนี่ยเราเจอเด็กแล้ว กดที่เด็กเหรออ๋อนี่ไงกดที่เด็ก
It seems like you have a visitor.
ไอ้ ใครเคาะประตู
Closer to the door.
ใครวะอย่าให้กูรู้นะเว้ย ไหนไหนวะใครเคาะประตูวะ ครับผมมาแล้ว นะฮะใครมาเคาะประตูครับผม ไอ้เหี้ยลืมค่าไฟมันก็ยังไม่ได้จ่ายชิบหายไอ้เหี้ยมาทวงไฟแน่นอนจังหวะนี้ เฮ้ย อะไรวะ ตัวไม่เข้าสูง
Your daily
หัวล้านซะด้วยนะฮะจังหวะนี้
interrupted by someone suddenly and persistently knocking at your front door.
เอา
The one by your doorstep turned out to be one of your neighbors,
กูจะเล่น แล้วมันลีลาทำไมวะ
an old man.
แม่งแค่เนื้อเรื่องไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะคือโง่นะครับผมแม่ง โหยเหี้ยตาลุงนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยมันลุงหรือว่าหุ่นไล่กาวะเนี่ย
From his nervous and largely incoherent speech, you've made out one thing. A group of local kids went to the forest a few days ago.
นะฮะ คือ มันมีคอมเมนต์หนึ่งนะคือมันอยู่ไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้หน้าคลิปเลยนะ
The condition the old man was in made you believe in the urgency of this.
โอ้โห คือ มันอยู่ไม่ได้นะฮะ คนดูพร้อม แล้ว แล้วก็อะไรสักอย่างต่อนะ คนอัดแต่คนอัด
Without delay,
พร้อมกล้าเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะคือ
you set out to search him.
มันอยู่ไม่ได้นะมันต้องอัดเลยนะฮะ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เชี่ยมันตื่นเต้นว่ะ reloading มา โอ้เมื่อกี้คือเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆเหรอ ไงต่อวะเนี่ยกดตรงไหนวะ โอเค อ้าวไม่ใช่ดิ มา install นง install now เลยล่ะ โอเคเล่นไงวะ เพนี่ไง เอ้า อะไรวะเล่นตรงไหนวะ นี่ไงโฆษณามาอีกแล้วชิบหาย โอ้กอด โอ้กอด โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราเองนะครับผมเรามาถ่ายทำสารคดีอุ้ย ทำสารคดีหาเลยโอ้โห โอ้กอด อันนี้อะไรโอ้โหเฮี้ยแม่ง โคตรเฮี้ยนนะฮะ เดี๋ยวไฟแม่งไม่ดับฝนตกโอ้กอด โอ้ no โอ้โห เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาได้ไงมึงอะ โอ้เสียงไม่โคตรดังนะฮะเสียง เกมดังไปก็ต้องขออภัยนะคือกลัวท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงนะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โหยรูปปั้นห่านี่ไม่แดกคนว่ะ อยู่ด้วยไม่ได้แล้วฮะจังหวะนี้ นะคือผมที่ผมจุดประสงค์คือผมจะไม่เล่นให้ผ่านนะคือเอาง่ายคือมาทัวร์เกมนะฮะ ทัวร์เกมว่ามันน่ากลัวแค่ไหนนะครับผม เฮ้ยฝนหยุดแล้วว่ะ โอ้ เกมนี่คือรายละเอียดมันดีมากแล้วไปไหนไม่ได้ด้วยนะ งั้นเอาไอ้เคี้ยฝนตกอยู่ <laughs> เมื่อกี้แม่งหยุดเดี๋ยวก็ตกหยุดแล้วก็ตก โอ้โหนี่นะเป็นเครื่องเส้นอะไรพวกนี้นะฮะช่างแม่งมันนะครับผม ก็กลัวที่ไหน นะฮะแล้วตรงนี้ อะไรวะเนี่ยอ๋อต้นไม้นะมีใครแขวนคอไว้หรือเปล่า น่าจะไม่มีนะฮะ ฝนตกฝนตกแล้วเราทำไมมาอยู่ที่นี่วะเราไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนะไม่ใช่ไม่ได้อ่านแล้วเราไม่รู้เรื่องเนื้อเรื่องนะฮะก็เลย ไม่รู้นะว่ามันให้ทำอะไรมั่งหรือว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะน่า มันเป็นเกมแนว ผีน่าจะแบบว่าโดนเพื่อนท้าอะไรประมาณนี้นะแล้วเราไม่ก็บ้าจี้นะฮะโอเคเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ ออกไปดูแป๊บไม่ใช่หรอกกูไม่กล้าเข้านะ <laughs> ตึง ตึง อ้ายอะไรวะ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  อะไรวะ ช่างแม่งมันฮะ คือ เอ้ย โอ้โห มีเสียงคำรามนะฮะจังหวะนี้มีคนตายห่าเป็นเบือนะฮะ เปิดได้เปล่าไม่ได้ โอ้ อันนี้ออกข้างนอกนะฮะเราต้องการเข้าข้างในครับผม เพราะเราจะมาหลบฝนนะฮะเดี๋ยวเป็นหวัดไม่เอาไม่เอาฮะไม่ดี เสียงใครคำรามไว้ชิบหาย เฮ้ยผีกระสือ ใช่หรือเปล่าวะ โอเคนะฮะแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในปราสาทแล้วเอ้ย อะไรวะ โอ้กอด ใครแม่งตายข้างบนวะ ช่างแม่งมันนะฮะ ไอ้เหี้ยพวกนี้มึงเกมหาพวกนี้มันคือมันไม่มีอะไรแล้วแค่ ทำของตกไอ้ของบินวงบินว่อนในพวกนี้เหี้ยจะเตะแม่งเป็นลูกบอลเลยเดี๋ยวผมคอยดู นะฮะ <laughs> ดูไฟดิ <laughs> โคตรเทพ ไฟมันเฮี้ยนจริงๆนะฮะปราสาทหลังนี้ โอ้โหแม่งใหญ่มุมแม่งอ่านเบลอเบล่าเลยนะฮะ มาอีกละ ต้องการอะไรจากสังคมครับผม ของมึงตกได้แค่นี้เหรอกิ้งไปกิ้งมาไอ้แค่เตะลูกบอลดิ แค่เตะไม่ได้นะฮะ ใครไม่คำรามอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ยขึ้นโต๊ะได้เว้ย โคตรเท่นะ ก้มก็ไม่ได้ชิบหายแม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะแม่งเดินไม่ได้เอากำ อ้าว อ้าว อะไรวะ คือกูงงแป๊บ โอ้โหโฆษณา เฮ้ยงงแป๊บ มันคืออะไรวะ ไม่ใช่จะ install ไม่เอา จะเล่น ยังไงวะคืองงนะฮะ โอเคนะฮะเมื่อกี้โฆษณานะฮะโอ้โหไม่โคตรเบื่อ อย่างนี้ดิฝนไม่ตกแล้วนะฮะ คือแม่งทำดีขึ้นมาหน่อยนะแล้วใครแม่งหัวเราะกูแน่เดี๋ยวกูเตะให้ความเลยชิบหายนะเราจะเดินทางไปทางปราสาทไม่เอาดีกว่านะ ไม่ไปเราจะไปทัวร์ทางอื่นนะครับผม คือเมื่อกี้คือเล่น over หรือว่าเล่นผ่านแล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> น่าจะ over นั่นแหละ โอ้โหนะฮะน่าจะจัดงานอุ้ย อยู่ไหนวะน่าจะจัดงานเทศกาลฮาโลวีนนะฮะ ไอ้ <laughs> เชี่ยไม่ใส่หัวฟักดองเนี่ยนะโคตรเทพ โอ้ อันนี้อีกละอันนี้น่าจะเป็นปราสาทเก่านี่หว่า น่าจะใช่นะฮะ ไปดูแป๊บนะฮะเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ดิ น่าจะปราสาทเก่านั่นแหละไอ้พวกนี้แม่งเด้งไว้เด้งไว้เชี่ยกูเตะแม่งเลย <laughs> ไม่โคตรเทพโอ้โหไม่โคตรเฮียน กระดูกแม่งลอยได้นะลอยจากบนเตียงนะครับผม โอ้มีคนนอนหลับนะหลับบ้าอะไรแม่งตายนะ แม่งแล้ว หัวฟักทองบินได้ เมื่อกี้ตรงนี้ดินะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เด้งมาสเต็ปเดิมครับผมเกมผี เมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้แม่งมันเดินตามกูอ่ะเมื่อกี้ช่างแม่งมานะฮะ สมุนผมเองนะฮะ ว่าไง อารมณ์เหมือนเดินเข้ามาในแบบว่า เดินเข้ามาในบ้านผีสิงอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอ้ มีเสียงเด็กร้องไห้นะฮะขอไปตามหาเด็กแป๊บหนึ่งนะฮะ แม่งร้องไห้ เฮ้ยกูเจอแม่งแล้ว เฮ้ยแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วเราจะหนีมามันยังไงอะ อ้าว แล้วเราจะหนีมันยังไงวะ อ้าวไอ้เหี้ยงงแป๊บ หน้าก็ สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะก็ผมขอไปแบบว่า ไปดูก่อนนะว่าวิธีเล่นมันยังไงนะฮะก็คือแม่งงงมากเลยนะมันให้ทำอะไรนะฮะเดินไปเดินมามันก็เจอแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะของมันเด้งไปเด้งมาช่างแม่งมันนะฮะก็เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะครับผมนะงั้นฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะบ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเย่ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม